เว้ยเด้นางสั่งว่างามแต่ว่าผัวน้องมาไอ้ก็คงบอกกล้าไปกอดไปหอมไปดอมดมก็ยานสิจมอยู่กองตีนโอ้ยใจหายใจหายใจหายสมวันใจอายผู้สาวใดจังแม่นตาสั่งกันผัวบ่มาบ่เป็นตา
นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีผัวงามงอนกะสร้าง มาตัวให้อายหลงเชื่อในคุณของนาง นึกว่าเจ้าบ่ทัน มีภัยในคืนแสงจันทร์สวัยตัวอ้าย
อีสานใต้วีสองและเสียตีครับ ช่องช่างตี๋อีสานใต้วีสองแล้วก็เพจนะครับ วันนี้พามาดูลุงหนูครับขุดดินครับ นี่ครับวันเวกเกอร์ครับ <laughs> นี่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  นี่นี่ อ๋อดันหญ้าตรงนี้ระวังท่อนะลุงหนู ตรงนี้มีท่อด้วย เนี่ยระวังท่อนะตรงเนี้ย <laughs> แต่ว่าไปดูรถไถยันมาดิ ยันมายี่สิบแรงครับรถไถอันนี้แรงมากเลยบอกตรงๆ ถ้าอยากขับเป็นน่ะหรืออยากขับเป็นเนี่ย รอเดี๋ยวตั้งแต่ขึ้นรถดำครับไม่รู้ว่าเขามากี่โมง ระวังท่อนะตรงนี้ท่อ ระวังท่อระวังท่อตรงนี้นะระวังท่อเนี่ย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  อ๋อสำหรับคลิปนี้มีเพียงแค่นี้นะเดี๋ยวตั้งตีรอรถดำก่อนแล้วตั้งตีขอขึ้นไปตากแอร์แล้วก็ทำคลิป
นอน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 เฝ้านอนฝันมันอยู่ทุกค่ำคืนว่าขอให้ตื่นแล้วพบกับนางในฝันแบบที่เซ็กซี่เหลือเกินเอาแบบที่มองแล้วเพลินทำเธอเกินเมื่อเราสบตาแต่เธอคนนี้ที่อยู่ตรงหน้าเธอทำเอาฉันแทบบ้าไม่เคยยอมไม่ว่าเรื่องอะไรยิ่งต่างกันมากเท่าไรแต่ไม่รู้เป็นเพราะอะไรทำไมฉันถึงหลงรักเธอทำไมทำไมฉันถึงหลงรักเธอ
คนที่ไม่เคยเจอในความฝัน แต่ในชีวิตจริงแค่เดิน